น้ำอัดลมเย็นๆ ชื่นใจ ช่วยดับกระหายได้ดีใช่ไหมครับ แต่รู้หรือไม่ว่าน้ำอัดลมนี้นอกจากจะมีส่วนผสมของน้ำตาลสูงแล้ว ยังให้แคลอรี่ในปริมาณมากอีกด้วยคำแนะนำสำหรับการดื่มน้ำอัดลมคือ ไม่ควรดื่มเกินวันละ2กระป๋อง หากดื่มเกินขีดจำกัดมากเกินไป หรือติดต่อกันไปเรื่อยๆ เป็นเวลานาน จะส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ ตามมาอย่างต่อเนื่อง ในน้ำอัดลมมีส่วนผสมของน้ำตาลสูง ส่งผลต่อน้ำหนักตัวที่อาจสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้มีภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะอ้วนลงพุง เกิดไขมันสะสมรอบเอวมาก รวมถึงมีระดับไขมันคอเลสเตอรอล หรือไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้น เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคกระดูกพรุน ฟันผุ เพิ่มมากยิ่งขึ้น ในความจริงแล้ว น้ำอัดลมไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนัก แต่สำหรับผู้ที่ติดการดื่มน้ำอัดลมไปแล้ว อยากลดปริมาณลงเพื่อสุขภาพอาจเป็นเรื่องยาก ให้ลองปรับพฤติกรรม โดยค่อยๆเปลี่ยนเป็นน้ำอัดลมชนิดที่ไม่มีน้ำตาล อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด แต่เสี่ยงต่อโรคอ้วนน้อยกว่า หลังจากนั้นค่อยๆหาเครื่องดื่มอื่นๆมาทดแทน เช่น น้ำผลไม้ 100% นมไขมันต่ำ พยายามลดปริมาณการดื่มน้ำอัดลมให้น้อย ก็จะยิ่งดีต่อสุขภาพนะครับ เครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพที่สุดก็คือน้ำเปล่า เลือกน้ำดื่มที่สะอาด และควรดื่มอย่างน้อยวันละ 1.5 ลิตร ถึง 2 ลิตร เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 กด 1 ต่อ 2005-7 นะครับ